กบฏวังหลวงหรือกบฏปรีดี เกิดเมื่อวันที่ 26 ถึง 27 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2492 เป็นเหตุการณ์ที่ขบวนการประชาธิปไตย 26 กุมภาพันธ์ พันธมิตรทางการเมืองของปรีดี พนมยงค์ นายกรัฐมนตรีไทยคนที่ 7 ซึ่งมีทั้งทหารเรือและอดีตสมาชิกเสรีไทย หวังยึดอำนาจการปกครองประเทศคืนหลังรัฐประหารในประเทศไทย พุทธศักราช 2490 แม้ขบวนการจะชนะในช่วงแรก และยึดสถานที่สำคัญได้หลายแห่ง แต่สุดท้ายผู้ก่อการร้ายเป็นฝ่ายเพลี่ยงพล้ำ ผลทำให้ปรีดี พนมยงค์และพันธมิตรทางการเมืองหมดอำนาจโดยสิ้นเชิง ปรีดี พนมยงค์ อดีตนายกรัฐมนตรีที่หมดอำนาจไปหลังรัฐประหารในประเทศไทย พุทธศักราช 2490 ได้นำกองกำลังส่วนหนึ่งเล็ดลอดเข้ามาจากประเทศจีน ร่วมกับคณะนายทหารเรือส่วนหนึ่ง เช่น พลเรือตรีทหาร ขมิรัน และพลเรือตรีสังวร สุวรรณชีพ และอดีตเสรีไทยกลุ่มหนึ่ง เรียกตัวเองว่าขบวนการประชาธิปไตย 26 กุมภาพันธ์ นำกำลังยึดพระบรมมหาราชวังและมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ เป็นกองบัญชาการในเวลาประมาณ 16 นาฬิกา เรียกปฏิบัติการนี้ว่าแผนช้างดำช้างน้ำ จากนั้นในเวลา 21 นาฬิกา ประกาศถอนรัฐบาลจอมพล ป. พิบูลสงคราม และนายทหารชั้นผู้ใหญ่หลายนาย และได้ประกาศแต่งตั้งนายดิเรก ชัยนาม เป็นนายกรัฐมนตรีแทน และแต่งตั้งพลเรือตรี สิน กมลนาวิน เป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุด โดยที่ทั้งสองคนนี้ไม่มีส่วนรู้เห็นอันใดกับการกบฏครั้งนี้
จุดที่มีการปะทะกันระหว่างทหารบกฝ่ายรัฐบาลและทหารเรือฝ่ายกบฏ เช่น ถนนวิทยุ ถนนพระรามสี่ ถนนสาทร สี่แยกราชประสงค์ ถนนเพชรบุรี ประตูน้ำ ตลอดจนถึงทางรถไฟสายตะวันออก และสถานีรถไฟมักกะสัน ซึ่งมีการยิงกระสุนข้ามหลังคาบ้านผู้คนในละแวกนั้นไปมาตับๆ เนื่องจากทหารบกฝ่ายรัฐบาลได้ตั้งแนวป้องกันมิให้ทหารเรือฝ่ายกบฏล่วงล้ำเข้ามาในพระนครได้มากกว่านี้ มีผู้ได้รับบาดเจ็บล้มตายกันทั้งสองฝ่าย มีจำนวนผู้เสียชีวิต 10 ราย เป็นทหารบก 4 นาย ทหารเรือ 3 นาย และพลทหารซึ่งเป็นประชาชนที่อาศัยอยู่ในอำเภอพญาไท 3 คน นายปรีดีที่หลบหนีออกประเทศไปตั้งแต่ พ.ศ.
2490 แอบเดินทางกลับมาโดยปลอมตัวเป็นทหารเรือและติดหนวดปลอมปะปนเข้ามาพร้อมกับกลุ่มกบฏ แต่มีผู้คนพบเห็นและจำได้ ส่วนฝ่ายรัฐบาลทราบล่วงหน้าว่าอาจจะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นได้ เพราะจอมพล ป.ออกประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินไว้ล่วงหน้าก่อนเกิดเหตุ 3 วัน และมีพระบรมราชโองการประกาศสถานการณ์ต่อเนื่องจนถึงวันที่ 29 มีนาคม พ.ศ. 2492 รวมทั้งได้มีการฝึกซ้อมรบด้วยกระสุนจริงของทหารบกที่ตำบลทุ่งเชียงราก จังหวัดปทุมธานี ซึ่งมีการขนานนามว่าการประลองยุทธที่ตำบลทุ่งเชียงราก ในระยะแรกฝ่ายกบฏเหมือนจะเป็นฝ่ายได้ชัยชนะ เพราะสามารถยึดสถานที่สำคัญและจุดยุทธศาสตร์ไว้ได้หลายจุด แต่ตกค่ำวันนั้นเองฝ่ายรัฐบาลก็ตั้งตัวติดและสามารถยึดจุดยุทธศาสตร์กลับคืนมาได้ อีกทั้งกองกำลังทหารฝ่ายเรือสนับสนุนกบฏรัฐบาลฐานทัพเรือสัตหีบซึ่งกำลังหลักได้แก่ นาวิกโยธิน ก็ติดอยู่ที่ท่าน้ำบริเวณคลองด่าน อำเภอบางบ่อ จังหวัดสมุทรปราการ เพราะน้ำลดเกินกว่าปกติ ยานพาหนะไม่สามารถที่จะลำเลียงอาวุธและกำลังคนข้ามฟากไปได้ เมื่อน้ำขึ้นก็เป็นช่วงเวลากลางคืน กองกำลังทั้งหมดมาถึงพระนครในประมาณ 8 นาฬิกาของเช้าวันที่ 27 กุมภาพันธ์ ถึงตอนนั้นฝ่ายกบฏก็เรียงปล้ำต่อรัฐบาล ซึ่งตามแผนนั้นจะต้องยึดจุดยุทธศาสตร์สำคัญไว้ได้ให้ได้ก่อน 24 นาฬิกาของคืนวันที่ 26 กุมภาพันธ์
พลตรีสฤษดิ์ ธนรัตน์ เป็นผู้อำนวยการปราบปราม มีการสู้รบกันในเขตพระนครอย่างหนักหน่วง โดยพลตรีสฤษดิ์เป็นผู้ยิงปืนจากรถถังทำลายประตูวิเศษไชยศรีของพระบรมมหาราชวังพังทลายลงในเวลาเช้ามืดของวันที่ 27 กุมภาพันธ์ จนในที่สุดเวลาเย็นของวันที่ 27 กุมภาพันธ์ ทั้งสองฝ่ายก็หยุดยิง เมื่อรัฐบาลสามารถควบคุมสถานการณ์ไว้ได้และปราบปรามฝ่ายกบฏได้สำเร็จ โดยผ่านการประสานของพลเรือตรีหลวงพลสินธวานัช นายปรีดี พนมยงค์ และร้อยเอกวัฒน์ชัย ชัยสิทธิเวช ราชนาวี ซึ่งเป็นคนสนิท ได้หลบหนีออกทางประตูเทวาภิรมย์ด้านติดกับแม่น้ำเจ้าพระยา ด้วยเรือข้ามฟากของพลเรือโท พันนาวาวิจิตร หลังเหตุการณ์ครั้งนี้ รัฐบาลแถลงการณ์ว่า เป็นการเข้าใจผิดระหว่างทหารบกและทหารเรือ และยังอธิบายว่าเป็นบุคคลแต่งตัวปลอมเป็นทหารเรือมาร่วมก่อการจลาจลที่พระบรมมหาราชวัง ซึ่งหลังจากเหตุการณ์กบฏเกิดขึ้นและจบลงได้ไม่นาน ก็มีการสังหารบุคคลสำคัญทางการเมืองหลายคน เช่น พันตำรวจเอกบรรจงศักดิ์ ชีพเป็นสุข อดีตผู้บัญชาการตำรวจสันติบาล และพันตรีโผน อินทรทัต ผู้อำนวยการโรงงานยาสูบและอดีตเสรีไทย รวมทั้งสังหารสี่อดีตรัฐมนตรีที่ถนนพหลโยธิน กิโลเมตรที่ 41 คือนายทองอินทร์ ภูริพัฒน์ นายถวิล อุดล นายจำลอง ดาวเรือง นายทองเปลว ชนภูมิ ซึ่งเป็นนักการเมืองในสายของนายปรีดี พนมยงค์ เป็นต้น รัฐบาลได้ยกเลิกสถานการณ์ฉุกเฉินในวันที่ 11 พฤษภาคม พุทธศักราช 2492